เลขาการกับ 2,240 บาท
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับสันติปากพนังนะครับช่อง YouTube สันติปากพนัง
กับ
ก็วันนี้มาเที่ยวงานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับ
ข้องครอบครัวของคุณแม่เพิ่มแม่หญิงหลง
ที่ตำบล บ้านเพิงนะครับอ๋อนี่มาจากไหนพี่สัมภาษณ์หน่อย
และลูกล้านยา
มาจากปากแผล
นิด ครับ 13,400 บาท
จำได้แล้วที่งาน
วัดปากแผล
ชักพระด้วยใช่ไหม
นี่ครอบครัวอุ้มทอง
โอเคครับนี่สวยงาม
ครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะพาเดินดูบรรยากาศนะครับ
ของครอบครัว 3,500 นะครับ
งานทอดกฐินวัดแจ้งตำบลบ้านเพิงอำเภอปากพนังประจำปี 2567นะครับ
กับนี้ก็คุณแม่ชนิด
ก็ฝากติดตามช่อง YouTube
และคุณแม่ชนะพร้อมลูกๆล้าน
สันติปากพนังด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้อยู่งานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับบ้านเพิงไหมตรงนี้
5,518 บาทครับ
บ้านเพิงครับ
อำเภอปากพนัง
ค่ะ
เขายังไม่แห่อยู่ไหมตอนนี้
ยัง
อ๋อ
ผมนี้
ไม่
ชื่ออะไรพี่ป๋า
กันนะของคุณโจ้
ปลาค่ะ
อ๋อเจ
บางเล็กบางจะปอกตำบลปากเล็กนะครับ
อบ่อยๆตามงานบุญนะ
บดีกันนะผู้เกิด่รวมในครอบครัว
ใช ได้ 16 วัดแล้ว
นะครับ
ก็
จากที่ท่าน
คุณบุญนำคุณเกษม
16 วัดแล้ว
ที่มาด้วย
และครอบครัว
ตัวเองนะ 16 วัดค่ะ
กับ คุ
อ๋อ
ณสุมาลี
ว่าที่เขาได้ก็ไม่ว่า
กำเนิดมานี
อันนี้คือที่กำลังจะกลับหรือว่าจะอยู่ต่อ
คุณอุคุณพร เอตัมพร
ดูต่อ
อยู่ต่อ
ครับ
สองร้อยเข้ารำนาทิ้งเซ็ตดูแล
เดี๋ยวก็แห่มาพอดี
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบใจมากนะครับน้องสติครับ
ครับ
ข้อง
นี่ครับอยู่งานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับบ้านเพิง
ข้อง
อันนี้ชื่ออะไรพี่ผอม
พันปีพระดารุณสวยชันกันนะผมนี้
ปกติจะอยู่วัด ปากบางท่าพญา
ของพอใจโนจิตเรศ
อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะ มาวัดแจ้งทุกปีไหม
นะเราเป็นกระทุนสวยชัน
ทุกปีอันนี้เดี๋ยวอยู่ต่อจนแห่กฐินเลย
7,300 บาทครับ
ยังไม่รีบกลับนะอ๋อวันนี้มากับใครครับพี่
นี้ก็คุณนิยม นะ
อ๋อ
นิยม
เราก็ไป
ต้นเครือ
ก็ยัง
ยอดผมก็ 4,740 บาทครับ
เข้าสู่ช่วงปลายกฐินแล้ว ก็ใกล้จะหมดแล้วไปวัดปากเพลงไหมมัน
อันนี้ขละลูกล้าน
โอ้นี่ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ก็คุณพอส่งแล้วแก้วมานี่
นี่ครับงานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับปี2567บ้านเพิงปากพนังครับ นี่ครับทอดกฐินวัดแจ้งประจำปี2567นะครับ
นะครับ คุณแม่ 13,060นี่ผมก็มาห้อง
นี่ครับให้ดูบรรยากาศ
และ
งานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับประจำปี2567ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ร้านบุญรองครับ 5,320บาท ครับ
ก็ถ่ายทำโดยช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ
ของยอง ครับ
นี่ครับบรรยากาศ
ผมนี้
คนเยอะครับวันนี้
ครับ
ที่วัดแจ้ง
ของคุณเกวลี เซ็งเซ้ง
ปากพนัง
นะครับและคณะ นะ
นี่ครับ
คุณอานัทใจบุญชู พอลังเมรินแก้ววิเศษนะจากร้านบุญรองนะครับ
ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ
3,500 บาทครับ
คนเยอะครับ นี่ครับ
ผมนี้เป็นของร้านธนพลซูเปอร์
นี่ครับ
ร้านธนพลซูเปอร์
บรรยากาศ
นะครับ
เก็บภาพหน่อยครับ
ถ้ายังไม่ได้
นี่ครับ
รถคุณภาวนา
ถ่ายวิดีโอ เก็บภาพพี่ด้วย สามคน
ข้องคุณหล่อซ่อภาวีนา
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
ทีมา พร้อมทยาจาก2,160 บาท นะอันนี้ผมต่างๆที่อยู่ข้างใน
นี่ครับบรรยากาศ
นะ เป็นของต่างๆที่เรา
ทอดกฐินวัดแจ้งนะครับ
ได้นำมาในวันนี้ครับ
คนเยอะครับวันนี้
นะครับ
นี่ครับบรรยากาศงานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับ
4,100 บาทจากคุณส้ม นะคุณไพโรจน์ส้ม
ปี 2567 ตำบลบ้านเพิง
ก็ไปต้นและยาพี่น้อง
นะครับ
นะ
บรรยากาศนะครับคนเยอะครับมากันตอนนี้ นี่ครับ
นะครับแต่คุณไพโรจน์
ตอนนี้ก็ฝนยังไม่ตกนะครับ
ญาติพี่น้อง
บรรยากาศ
นะ10,100 บาทครับคุณบุญนำสุขเกษมและครอบครัวพี่ๆน้องๆนะจากบ้านมากครับ2,000 บาท คุณแม่จิ๊กเด็กข้างาน2,218 บาทก็คุณสม
นี่จุดนี้ก็เลี้ยงไก่ทอดนะครับ
500 บาท ก็แม่ที่มองบ้านบุรอง 5,320ครับ ก็คุณอัตราที่ทอดพรหมครอบครัว 6,000 บาท ก็คุณ
นี่ครับเลี้ยงไก่ทอด
บอจะจันทร 12,540 บาท
บรรยากาศงานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับตำบลบ้านเพิงอำเภอปากพนัง
11,000 บาท ก็คุณนวลปานี
ครับอยู่ที่งานทอดกฐินวัดแจ้งนะครับนี่อยู่กับพี่อะไรครับ
พี่เดือนค่ะ
อันนี้คุณป้า
ขอบคุณครับ
ป้าค่ะ
อ๋อไปกี่วัดแล้วครับปีนี้
วันนี้ปีนี้ไป7 วัดค่ะ
อยากไปดู นะ
อ๋อ7 วัด อ๋อนี่ครับก็เราไปก็ไปสนุกสนานทุกวัดนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเต้นหรือว่าร่วมบุญนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ